สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับปืนตามคำขอนะครับปืนที่เราจะเอามาเล่นนั้นก็คือปืน TEMPLAR UZI นั่นเอง ปืนนี้นะครับเป็นปืนในตำนานมากๆตั้งแต่สมัยไหนผมก็จำไม่ได้นะครับ ซึ่งปืนนี้สามารถหาซื้อได้ในการเติมเงินนะครับเปิดกล่องครับผมปืนตั้งแต่สมัยยุคก่อนนะฮะ ความแรงก็พอๆกันนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ จะเกิดไหมนะเอาละฮะเราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจอแล้วหนึ่งตัวครับเราไล่ตามเลยครับ นี่ค่ะ ยิงครับ โอเค ไปหาโกดังครับ ยิงไม่โดนเลยครับเวรกรรม เราลองหาดูตัวนะครับ ไปครับโกดังมีครับเกิดมาครับ ยิงฮะตายไปแล้วเอ้ย หาครับผมในโกดังน่าจะมีครับมีจริงด้วยครับยิงตายครับ ตายสองครับผม ดูครับดูวิวดีกว่าฮะ โกดังมี โผล่หัวฝั่งนี้ครับ ไม่โผล่นะครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ย อย่านะเพื่อนอย่านะเพื่อนอย่ายิงหลังเพื่อน กระสุนหาย <laughs> โอ้มีหลายทางมากเลย อุ้ยเกิดกับเรา โอ้เวรกรรม ยิงครับหายหนึ่งครับ ปาระเบิดดักครับ โอ้ย ตอนนี้เราที่3แล้วนะครับ จะตามที่1ทันไหมนะ โอ้โหกระสุนนี่คือไม่โดนสักเม็ดเลยเหรอ นี่กระสุนไม่โดนสักเม็ดเลยเหรอ ปาระเบิดดักครับปาระเบิดดัก2ครับ หายครับ1ไม่หายนะฮะหาย1ครับ หาย2ครับ ตายครับผม <laughs> เรายิงหลังเขาครับ ตายครับสไนครับสไนไม่โยกครับ ผมตายเวรกรรม ปาระเบิดดักครับปึ๊บไปแล้วหนึ่งครับ หายหนึ่งครับ โอ้มองไม่ตาย เรายังที่3อยู่นะครับเหลืออีก3ตัวนำเขานะครับ ปาระเบิดดักรอเลยครับ นั่นไง ระวังโดนระเบิดผมนะโอ้ ผมโดนหลอยข้างเลยนะ เรายิงหลังเขาโอ้ยเขาเข้าโกดังครับล่าเลยครับ โอเคเขายังไม่รู้ผม อ๋อเมื่อกี้เอาหัวผมนะอ้าวใครหลอยผมเนี่ย UZI ผมเล่นกากมากอ่ะพี่น้อง นั่นไงผมว่าแล้วต้องเกิดหลังผม ลองดูตัวอื่นนะฮะเรายิงฟรีป่ะครับ เรายิงหลังฟรีครับ หาย2ครับ หาย3ครับ ตัวที่3ผมได้ป่ะวะ เดี๋ยวจะมีต้องเกิดคนเกิดหลังแน่ผมปาระเบิดรอเลยนั่นไง โอ้ ทำไมชอบเกิดอย่างนี้วะเนี่ย เราไปยิงฟรีตรงฝั่งนี้ดีกว่าครับ เอ้ยไม่เพื่อนไม่ตาย ผมยิงล้มมากครับท่านผู้ชม ไปยิงฟรีครับ หายหนึ่งครับ มีซ้ายครับ ออกมาไหมครับ โอเคไม่โผล่ครับ ยิงฟรีครับผม เราได้ยิงฟรีตัวอีกตัวนะครับ ตายครับ ไม่ตายนะครับเราโยครับผม ผมว่าแล้ว หลังผมยิง ปืนนี้กระสุนกระจายมากครับท่านผู้ชม ยิงยากมากเลย ส่วนตัวก็ไม่เก่งพวกปืนนี้อยู่แล้วด้วย <laughs> ลาครับ โอเคยกซ้ายครับ เจอฟรีครับ อ้าวทำไมมันตายพร้อมผม ตอนนี้ผมที่โอ้ยผมตามไม่ทันครับผมแค่ที่3เอง เดี๋ยวไปรอดูวินต่อไปได้เลยนะครับ เอาละครับเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวปาระเบิดก่อน หายหนึ่งครับ หายสองครับ อ้าวเวรกรรม ดูดิครับท่านผู้ชม ผมเปลี่ยนแม็กอยู่ดีเขาไม่ยิงผมเฉยเลย โอเค ช่องอุ้ยมี2ทาง รอครับ หายหนึ่งครับ ยิงฟรีครับ หายสองครับ อย่าเกิดตรงนี้สิโอ้ หายหนึ่งครับ โอ้ย เราเข้าไปยิงในห้องนี้ดีกว่า ขอไม่ยิงเพื่อนเพื่อน ตายหนึ่งเพื่อนเหรอ ออกครับมันโยก โอ้ยยิงเขาไม่ตาย โอ้ตอนนี้ที่1 24แล้วผมคงตามเขาไม่ทันแล้วล่ะ โดนหลอยไปสิ ปาระเบิดไป2ลูกโอเค โยกหนี โยกเข้า อุ๊ยหลังเข้า โอ้ยิงไม่ทัน เอาละครับดูนะฮะ โหเดือดกันมากครับ หายหนึ่งครับ โอ้โหเยอะเกิน โอ้ยผมยิงไม่ได้เลยอะ มาแล้วเกิดตรงผมอีกแล้วตายไปโดนหลอยไป หายสองครับ โอ้โหแล้วมาเกิดตอนผมหันหลังพอดีดู เอาใหม่ครับเดือดครับเดือด หายหนึ่ง ผมได้ที่4ถ้าไอ้ที่5สิเฮ้ยผมเข้ามาแป๊บเดียวผมที่5เห็นไหมสุดยอดปะล่ะเฮ้ย เป็นยังไงบ้างครับกับการพากย์เป็นเสียงเหมือนคุณ Watthana game นะครับ ช่องที่เป็นช่องที่พูดเพราะมากๆนะครับแต่พอผมลองทำแล้วก็ไม่น่าจะ work ครับผมไม่ถนัดอะไรแบบ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ถนัดแบบแบ๊วๆอ่ะไม่ได้ถนัดแบบครับครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับผมไม่ถนัดนะผมต้องแบบ dark ๆก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่ต้องทำแบบเสียงแบบ dark ๆนะผมไม่ถนัดอะไรแบบแนวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขานะครับพูดเพราะนะฮะผมชอบผมเป็น FC เขาเลยนะฮะ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยแล้วก็คุณ Watthana game นะฮะช่องนี้ครับบอกเลยคำหยาบไม่มีครับนิสัยดีไว้ก่อนนี่ผมไม่รู้นะว่า เขาเป็นหรือเปล่า ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยเหมือนกันนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับในช่อง YouTube อาจจะมีคลิปออกทุกวันนะ ก็ไม่มีอะไรพูดแล้ว ผมงงอึนมึน ตอนนี้อัพตอนเช้าด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ